สวัสดีค่ะ วันนี้เราชาวมิสเตอร์ฮิวมัสนะคะ ได้พามาสวนลุงยศเหมือนเดิม ลุงยศกับป้าบุ้งนะคะ สวนมะนาว จะให้พามาดูเอ่อจะพามาดูแปลงที่เอ่อติดเชื้อนะคะ ที่ใบที่ติดเชื้อ ว่าเอ่อพอเราใส่อันนี้เป็นสูตรฮิวมัสกับขี้ค้างคาวนะคะ ที่ใส่เข้าไปเนี่ยเอ่อเราใช้ไนโตรเจนส่วนหนึ่งจากขี้ค้างคาวเป็นส่วนผสมเป็นอีกสูตรหนึ่งแล้วก็ผสม นาโนแล้วก็อีออนนะคะ ปรากฏว่า ทางโซนเนี้ยค่ะที่ติดเชื้อที่เราได้พามาดูตั้งแต่คลิปต้นๆนะคะ ถ้าใครติดตามกรุณาแบบถ้าถ้าเกิดใครสนใจนะคะ ต้องกดติดตามด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ชมคลิปต่อๆไป ที่ที่ที่อย่างที่บอกนะคะ ว่าตอนนั้นที่ติดเชื้อแล้วเนี่ยมันไม่มีลูก เราก็เลยตัดสินใจให้เขาใส่ ฮิวมัสผสมกับ ขี้ค้างคาวนะคะ ที่วิ่งสูตรไนโตรเจนนำปรากฏว่าผลที่ได้ก็คือเอ่อมันยังสามันออกลูกค่ะ มันบานเต็มต้นเลยที่ที่ที่เรามาดูคือบานดอกเต็มต้น แล้วนี่อยากให้กล้องซูมเข้ามาใกล้ๆนะคะ ว่า พอมันบานดอกปุ๊บมันสลัดดอกสิ่งที่ได้ก็คือลูกมะนาวนะคะเนี่ยเห็นไหมคะเนี่ยค่ะ ขนาดพูดถึงว่าใบมันติดเชื้อหมดแล้วเนี่ย ปรากฏว่ามันรับอาหารทางรากนะคะ แล้วก็ได้อาหารจากทางราก ไม่จำเป็นต้องจากจากฮิวมัสกับ เอ่อฮิวมัสกับขี้ค้างคาวเนี่ยผลที่ได้ก็คืออันนี้ค่ะในมะนาวนี่อันนี้นี่นะคะ เชิญกล้อง มาทางนี้นี่ค่ะเนี่ยค่ะเนี่ยเห็นไหมคะมันก็ยังจะสามารถที่จะออกลูกได้ อันนี้นะคะข้างล่างนี่ อืมออกลูกได้นี่นะคะ เนี่ยค่ะก็ยังก็ยังสามารถที่จะผลิตลูกให้ได้ นะคะเราจะดูว่าขนาดนี้คือแบบอันนี้ขั้นสาหัสแล้วนะคะ ที่เป็นต้นเนี่ยเนี่ยค่ะสังเกตขึ้นข้างบน ทั้งหมดนี่ใบหงิกไปหมดแล้ว นะคะแต่ทีนี้เอามาอยู่ข้างๆเนี่ยค่ะพันธุ์เดียวกันนะคะ ตรงข้ามเนี่ยห่างกันแค่นี้อ่ะให้ให้กล้องดูนะคะ ห่างกันแค่นี้ค่ะ ต้นนี้ติดเชื้อแต่ต้นนี้นี่ได้รับฮิวมัสตั้งแต่แรกนะคะโซนนี้ ปรากฏว่าเชื้อเนี่ยมันข้ามมาได้ไหมมันอาจจะข้ามมาได้บ้างแต่ว่ามันข้ามมาได้ไม่หมดนะคะเห็นไหมจะเห็นว่า จะสังเกตว่ามะนาวเนี่ยทางทางนี้ใบไม่ติดเชื้อเลยนะคะ ออกลูกเหมือนกัน อ่าค่ะ ทีนี้วันนี้นี่เขาต้องขอโทษท่านผู้ชมเพราะว่าเอ่อพี่ยศเจ้าของสวนนะคะตัดตัดหญ้าอยู่ ค่ะ เอ่อจะให้ดูว่านี่คือความแตกต่างของฮิวมัสที่เอ่อที่ใส่นะคะโซนนี้จะไม่มีการติดเชื้อราเลยแต่ฝั่งเนี้ยอันนี้ติดแล้วสาหัสแล้วเราให้พี่เขาใส่ประมาณได้สามวันปรากฏว่า สิ่งที่ได้ก็คือบานดอกเต็มต้นเลยค่ะแล้วก็สามารถที่จะให้ลูกได้อยู่เนี่ยค่ะก็คือก็คืออย่างที่ให้เห็นเนี่ยนะคะ ค่ะ ก็คือยังสามารถที่จะ ออกลูกให้ได้แต่อาจจะน้อยหน่อยก็คือมันถึงขั้นที่วิกฤตขนาดนี้ก็ยังกู้มันกลับคืนมาได้นะคะ นะเราก็ฝากด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ในการที่อ่ามะนาวเนี่ยมันได้ติดเชื้อไปแล้ว คนไหนสนใจนะคะก็ให้กดติดตามข้างล่างนะคะเพื่อที่จะได้ทันคลิปต่อๆไปของเราเราจะได้ให้ความรู้ว่าฮิวมัส